เปิดผ่อหน่อยครับ
เปิดผ่อกำ
อันนี้แม่ครัวสั่งมาพิเศษนะครับ สั่งมาจากหมวด 6
คุณเอากันปุ้นเน่อใส่น่ะ
ใส่ครับ หมวด 6
มันเก่าน่ะ ใส่น่ะ กันนี่มันได้แหละ กันนี่น่ะ เดี๋ยวใส่ นั่นก็ รวมเป๋น พอแล้วนี่น่ะ
คนมาใกล้ๆ กันเนี่ยครับนี่
อันที่ลูกให้หลานให้นี่
ก็ ไปหลังนี่อยู่กับไหนล่ะ
เนี่ยคนเลยนี่ แม่นหมดนี่
นะ เขาฮู้แล้ว ป้าผม 70 ปลาย ถามมื้อนั้น เดี๋ยวเขาโอ้ เขาจะได้มีข้อมูลกะ คนลงไปบอกว่าโต 12 คน บ่ต๋ายสักคน
ต่อไปเนี่ยละครับ ต่อไปเนี่ยละ ตั๋วเนี่ยจะกิ๋นเหล้ากิ๋นหยังนี่ คนจะรู้
ไป
บังไฟ
81 คนฮู้กะ ก็ผมนี่ 70 ปลาย ไปพวกกับไปพวกเขาหมด ไปพวกเขาหมดได้ไหนอยู่
นะ เริ่มหนาวแล้วมึงเฮ้ย ฮู้กั๋นนะ อันเจ้าลุ่มห้ามเอาหนาวตังบนนี่ไป นี่ นั่นเป๋นไม้ค่า เนี่ย เอาไป นี่ เนี่ย เอาไป
เริ่มเถียงกันแล้วครับ เรื่องอายุอานามนะครับ
นี่ แม่นหมดนี่
ลูกอุ้ยผันหลายโตนี่ มีลูก 12 คน บ่ต๋ายสักคนครับ
นี่โบ๊ะยาก
แต่ว่าผมยังฮู้ลูกคนเก๊าอายุจะ 80 แล้วครับ อันนี้นี่ กิ๋นเงินเท่ามาหลายปี๋ละ คนนี้ ลูกอุ้ยผันหลายด้วยโต นี่ ปี้กั๋นน้องก๋อย บ้านใก้เรือนเคียงครับ
เกิกไปเฮ้ย โล่งโล่งนะ เอาไปนี่นะ โอ้ คนโลก
โอ้ พ่อแม่ครัวเนี่ย เต็มที่นะแม่ครัวเนอะ
เสียงอยู่ เสียงอยู่
นั่นมันเรื่องสวนยางไม่ใช่เหลืองนั่น
ใช่ฮะ ลูกไก่
ครับ โต๊ะนี่โต๊ะ VIP นะครับนี่ คนอื่นห้ามมายุ่ง มีโต๊ะเอี้ยครับ สี่คน ห้าคนของผมนะ เดี๋ยวผมไปนั่งโต๊ะแอมห้าคน
เข้ากันเลย เออ นะ เอาก็เข้ามา
อันนี้คุณลุงครับนี่ คุณลุงเจ้าสาวครับนี่ มาแล้วนี่เจ้าบ่าว โอ้ เจ้าบ่าวนี่สุดยอดครับ ห้างขันโตกมาละ ว่าห้างขันโตกนี่เปิ้นจะฮู้บ่ฮู้เนาะ เปิ้นคนไทย คนกำแพงเพชร
กอดหมอนนอนห่อฮ้อน
โอเค
ไปพุ้นละ เมียบังคับไป อยู่บ่ได้
โอ้ มาตอนนี้พอดีเนาะ ถึงคิวพอดีอ่ะ เออ
เออ นั่นน่ะ จัดเลย ใส่แต๊ใส่ว่าหื้อมัน กะอันเดียวนี่ก็เต้า คนกุ้มคนเกี้ยกะ นั้นไม่ฮัดเหงาให้กิน เออ ห้ามหนีแล้วกันนะ มีเข้าก่อน
เข้าเหรอ
เออ แล้วผมมัดไว้ในยาน ถ้าหาควบคุมนี่ก็ถึงปอหมอกแล้ว เออ เข้าหมด เอาลูก เออ ถ้ากินข้าวดูนะ เมียว่าห้ามเสี้ยงถุง ห้ามมานอนด้วย
เขาดุ
ฮะ น้องมาแพง
เข้าหลาย
เริ่มใช่แล้ว เออ เอาลูกจ้อนมานี่ เอามาจ้อนมานี่
ป้อเจ้าสาวเปลี่ยนตี้นั่งครับเนี่ย
เปลี่ยนตี้นั่ง เออ มันเปลี่ยนเลยครับ
โอ้ ป้อเจ้าสาวแต่เป็นคนโชคดีที่สุด
โดเรมอนมาแล้วจ้า โดเรมอนคอปเปอร์คาเฟ่จากเนเจอร์ซิลิเคท ไม่มีผ่านไม่หมดเลย ก็ขอบอกเลยว่าตัวแก้วนี้น่ารักมากๆ และลายแก้วก็ยังสุดเก๋ เอาใจชาวด้อมโดเรมอนสุดๆ
หมูกระทะไม่กินยังเด้อ
แต่ว่าได้ลูกเขยดีเนาะที่สุด
ทำให้เพชร ขนาดกำแพงยังเป็นเพชร เนี่ย ถ้าเนี่ยค่ายนี่บอก นั่งก็นั่งได้ แทบร้องไห้โฮ แม่สาวทักษิณทำพี่ เออ น่ะ จังได้ ขนาดน้ำจิ้มยังใส่ได้เนาะ
ทำหัว
ใจพี่ปวดร้าว
จาก
อีสานบ้านเกิดเมืองนอก
สู่เมืองชุมชน สุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว ใจน้องไม่
สมัยนั้น ตามเราร้องเพลงนี่นะ
ครับ อันนี้ผมขอถามเจ้าบ้านเจ้าครับ คือว่าสามคนนี่เป๋นงามแต่ไผนะ คือว่าคนก๋างนี่เป๋นปี้เอ้ยเต้า ก็ถัดมาคนเสื้อสีม่วง แต่นี่คนลาครับ นี่สามคนเนี่ย ใผงามเนี่ยไผ คือว่าใผงาม แล้ว โอ้ เปิ้นถ่ายรูปเป๋นจกปากจกคอ เออ ลดแล้ว เอ้ยนะครับ ใผงามเนี่ยไผบ่ได้ครับ ไฟจ๋านะคือมันล่มไหมนะครับ อันน่ะ โอ้ นี่ยาก พอได้ยินเสียงเขานะ ยากที่สุดในโลกนี้นะ สมัยก่อนมันร่วมกันนะครับ นี่ อ๋อ เสื้อเหลืองนี่ เสื้อแม่สมยักษ์กำลังมาเสิร์ฟ นี่ผู้สนับสนุนอยู่นี่ครับเนี่ย คนเนี่ยครับ คนซ้ายมือผู้สนับสนุนครับเนี่ย
แล้วกันนี่บอก
เจ้าแม่สวนยาง
แม่
เจ้าแม่สวนยาง
แม่ แม่นี้ช่วยว่า วันนี้อยากนอนก่อน
ครับ เป๋นบรรยากาศเพลงครับ อ๋อ นี่ไปแล้วครับ
มีใผร้อง
คำแลน คำแลนร้อง
คำแลนร้อง
คำแลนร้อง นั่น เนี่ย เปิ้นว่านะ เวลานี่ เวลาเอาเปิดเพลงนี่ มีสตางค์นี่ อ้าว แม่ไปเลยร้องเพลง เดี๋ยวไอ้เฒ่าเสียงหล่อจะร้องเพลงครับ แม่จี เอาล่ะ แม่เจ้าสาวกำลังม่วนนะครับ
ถ้าบ่ได้นี่นะ
เดี๋ยวรอแม่ผู้ช่วยม่วนแล้วก็ หมู่เฮานี่ยังบ่ได้จักคนนะครับ ครับ แม่เจ้าสาว แม่เจ้าสาว โอ้ เมาแล้วนี่ แม่เจ้าสาวโต๊ะประจำเล่ครับ โต๊ะประจำเล่ เล่แบบมันจะเล่เขามาตัวไหนเนาะ เมื่อกี้บ่ได้พอเนี่ย เพราะโอเค เอามาได้ อนุบาลมาได้ ยกแล้วมาได้ เอามาได้ แม่ผู้ช่วยนะ ยกหื้อหันก่อนได้มาได้แหละ ยกเบียร์ไป เออ บ่หมาย เออ นี่ก็ อันนี้คือว่า อนาคตคือเป๋น เดี๋ยวนี้เป๋นเมียผู้ช่วย อนาคตนี่อาจจะเป๋นเมียป้อหลวงครับ ผมจะสนับสนุนครับ แม่นก่อ
ไปแล้ว
โอเคก่อ โอเคก่อ
ไปส่ง ไปส่งพ่อครับ
อันเสื้อเหลืองสองคนเนี่ยนะครับ นี่เจ้าสาว ขวามือนี่เจ้าสาว แต่ว่าเสื้อเหลืองนี่เพื่อแม่เจ้าสาว อันนี้เจ้าแม่สวนยาง เดี๋ยวพอเจ้าพ่อสวนยางคนนี้ครับ นี่ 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 กำลังกินข้าว เจ้าพ่อสวนยาง
เดี๋ยวกูมาก็เจ้าพ่อสวนยางครับ
เจ้าพ่อของเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อครับ พ่อ พ่อ
อันนี้นี่แค่หอยน้อย นี่แค่หอยน้อยนะ ถ้าหอยหนานนี่ จะจัดการเต็มที่ เออ โอ้ หอยหนานนี่ โอ้ เต็มที่
ลงหญ้าตายทุกคนนะ ลงหญ้าตายทุกคน
โอเคนะครับ ค่ำคืนนี้นี่ ลุงคนเฒ่าเสียงหล่อขอยุติก๋านถ่ายคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวคนเฒ่าเสียงหล่อขออยากกินเหล้าก่อนครับ
เดี๋ยวอย่าปา